สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง
เรยาพาเพลินค่ะทุกคน
วันนี้เราได้อะไรมากิน
วันนี้เราได้เป็นส้มตำค่ะทุกคนวันนี้
มาตามสิทธิ์ใหม่ๆนะครับ
ตำเสร็จไหมอ่ะ เทเลยค่ะ เทไปค่ะเทไป
มา
มาจ้ะทุกคน มากินข้าวกันค่ะทุกคน
อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ มา
อันนี้มีหมูทอดด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ ขนมจีน ผักกับก็มีกระถินผักกาดเหมือนเดิมค่ะทุกคน
ชะอมครับชะอมมีไหม นี่เรามีสตอด้วยครับ
โรยไปเลยจ้ะ มาทุกคน
ลุยเลยครับ ข้าวเย็นนะครับพี่น้อง นี่คิดอยากกินแต่ส้มตำเฉยๆ
ฝนตกก็ไม่ได้อะไรกินค่ะทุกคนวันนี้คิดอยากส้มตำก็
กินไปเลย ชะอมครับ
หมูทอดก็มี
สตอ หอมมาก หมูทอดสามชั้นครับสามชั้นทอด มาครับพ่อพี่น้อง เอาแซ่บๆเลย
เมนูที่กินไม่เบื่อค่ะทุกคน เมนูนี้ส้มตำ
ข้าวอม
หิวข้าวค่ะคนนี้
นี่ วันนี้กินง่ายๆครับวันนี้ ไม่ต้องตำเยอะครับตำ พอดีพอดีเนาะมันค่อยอร่อยเนาะ
ตำเยอะไม่อร่อยค่ะคน ต้องทำแบบน้ำขลุกขลิ
ต่อ
จ้ำไป
จิ้มน้ำปลาร้าเพิ่มความนัวครับให้กับหมูทอดนะครับ ได้กินสตอไหม
กินจ้ะ ตอนไม่ใหญ่ๆค่ะคนผู้ชายชอบ
อร่อยดีกว่า ไม่ลองบอก
ไม่ลองจ้ะ
คำใหญ่ๆลงมือก่อนนะ นี่
หมูสามชั้นทอด มันเข้ากันมากกับส้มตำอ่ะทุกคน
อืม
เมนูง่ายๆง่ายมาก
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็กินแบบนี้นะครับพ่อพี่น้อง <laughs> ไม่ต้องอะไรมากมายเนาะ
อร่อย นัวปลา ยังไงก็ฝากดูคลิปของเรานะคะทุกคน กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะคะ
สามชั้น
ผัดข้าวเหนียวร้อนก็อร่อยค่ะทุกคน ถึงเราจะพูดไม่เก่งแต่เราก็กินเก่งนะคะทุกคน
<laughs> ยำมาก เนี่ย
อืม
เต็มคำไป
หมูทอดก็อร่อยส้มตำก็อร่อยจ้า
อืม
หมูทอดตำ แคบหมูตำ คำใหญ่ๆไปเลย
อืม
หมูมาก
โอ้ย
วันนี้หิวข้าวมากทุกคนนี่กินจนหมดนะคะทุกคนวันนี้
อืม
อิ่มด้วยค่ะยังไงก็ฝากดูคลิปของเรานะคะทุกคน แล้วก็กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะคะทุกคนไว้วันหน้าเราจะมาทำอะไรกันให้ดูอีกยังไงก็ฝากติดตามคลิปของเรานะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
นะครับ